สวัสดีครับซุมื้อกับพ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ สิมาเว้า มานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ มื้อนี้เสนอคำว่า ลา หรือคำว่าหลา เขียนแบบเดียวกันด้วยครับ หอหีบ ลอลิง ไม้เอกสระอาครับ ออกเสียงแรก ถ้าออกเสียงว่าลา ลองว่าดูครับ ลา ออกเสียงว่าลานี่เป็นคำวิเศษครับ หมายถึงเผือด หน้าซีดเผือด หรือว่าหน้าถอดสีครับ เอิ้นว่าหน้าลา ลางเทื่อก็มีสอยคำว่าหน้าลาตาตายก็มีครับ พจนานุกรมไทยได้ให้คำจำกัดความของคำว่าหน้าถอดสีว่าเป็นคำวิเศษ มีสีหน้าแสดงความผิดหวังหรือตกใจเป็นต้น หน้าเผือดหรือหน้าเผือดสีกะวาครับ นี่ออกเสียงว่าลาด้วยครับ ออกเสียงว่าลา เขียนหอหีบ ลอลิงไม้เอกสระอานั่นแหละนะครับ หมายถึงเผือด หน้าซีดเผือดหรือว่าหน้าถอดสี เอิ้นว่าหน้าลาครับ แต่คำเดียวกันนี่แหละนะครับ หอหีบลอลิงไม้เอกสระอาเนี่ย ถ้าออกเสียงว่าลา ลานี่เป็นคำวิเศษ ลองว่าดูครับ ลา เป็นคำวิเศษหมายถึงสุดท้าย หรือว่าลูกที่เกิดคนสุดท้าย เรียกว่าลูกหลา ลูกหลาครับ นางรจนาครับ ในนามานุกรมวรรณคดีไทยก็กล่าวว่า นางรจนาเนี่ยครับเป็นตัวละครหนึ่งในเรื่องสังทองครับ เป็นธิดาองค์ที่เจ็ดครับ เป็นลูกหลา ลูกคนสุดท้องของท้าวสามนกับนางมณฑาผู้ครองนครสามนก็เป็นตัวละครเนี่ยครับนางรจนาเนี่ยครับที่ให้เรื่องราวดำเนินไปตามแกนของเรื่องจัดว่าเป็นนางเอกที่เป็นลูกหลาที่มีความสวยงามหลายครับ สรุปครับ หอหีบลอลิงไม้เอกสระอานะครับถ้าหากว่าออกเสียงว่าลา ออกเสียงว่าลาเนี่ยครับเป็นคำวิเศษหมายถึงเผือดหน้าซีดเผือดหรือว่าหน้าถอดสีครับหน้าลาครับ แต่ถ้าออกเสียงว่าลาครับ ก็หมายถึงสุดท้ายหรือว่าลูกคนสุดท้าย เรียกว่าลูกหลาครับ พ้อกันไหมกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน และผมธีระพงษ์โสดาศรีในมื้อต่อไป สำหรับมื้อนี้สำบายดีครับ